พ่อใหญ่โดย
สบายดีเด้อแห้งสิเงินนั้นมาฮอดแล้วเห็นแล้ว
โดย
ใช้เงินนั่นจับให้เพิ่นเบิ่งดูพ่อใหญ่
เด้
โอ้จักพันพ่อใหญ่จักพัน
เห็นแล้วเงินน่ะ 3,000
3,000เงินมาฮอด
เนี่ย
บ้านฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยแล้ว
ฮอดบ้านฮอดเรือนแล้ว สบายดีเด้อให้ลูกอยู่ดีมีแห้งเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงให้มันยืนมันยืนเด้อ
สาธ
โดยสาธุเนาะ
ุ
ฮอดเฮือนฮอดซานทางของพ่อเฒ่า เพยกับน้องน้ำขิงเพิ่น มื้อนี้พี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อน้องน้ำขิงเด้อ
โอ้ สบายดีอีกเทื่อน้องน้ำขิง
สบายดีอันพ่อใหญ่
สบายดีพ่อใหญ่
สบาย
เป็น
ชื่อ
ดีสบายดี
จังได กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่บ่พ่อใหญ่ช่วงนี้
แม่พี่ก็เชิญนอนรับอยู่
บ่ได้ไปตัดอ้อย นั่นแหละก็ปลูกมันกลมันคือเมื่อก่อนแล้วเนาะมันแดดบ่ดีว่าเบิด
มันก็โค่นหมดแล้ว
กดหมดแล้ว
แม่นคนของเขาแล้วหลังนี้ช่วยเขาแล้ว
บัดนี้แต่
หลานช่วยลูกเนาะ
พอได้เงินซื้อกินเนี่ย
โอ้
เป็นจังไดน้องน้ำขิงอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เจ้าน่ะ คือบ่ค่อยปากแต่มื้อนี้เป็นจังได
เป็นไดน้องหล่ะเมื่อยบ่
นั่นแหละอยู่ดีมีแห้งอยู่
เมื่อยบ่คือเหือแตกเต็มหน้าเต็มตาแท้
เออ
ข้าราชการเป็นขนุนติเธอย่อเธอย่างที่
โอ้ได้อยู่บ่เมื่อคืนนี่ไปไต่แมงขนูนนะ
เธอเขาบอกคน
เป็นไดน้องหล่ะ ได้หลายอยู่บ่
บ่หลายแล้วเครื่องกระปุก
โอ้ ไปไกลบ่ล่ะ
หัวบาทเดียว
ไปไกลบ่
บ่ไกล
บ่ไกล แถวใดบ่ไกลฮอดไส
แค่บ้าน
ไปทางใด ไปทางพุ่นบ่หรือไปทางพี่
ไปทางพู้น
ไปทางภู
ไปแต่พู ไปกันจะคนก่อนเมื่อคืนนี้ ฮะมันน้ำขิง
ไปกับน้าสาว
น้าสาว เป็นไดได้เต็มคุอยู่บ่
โลละ20,000 กีบเขาขายเอาบ่ได้พอโล
ขาย เป็นกิโล
บ่ได้แล้ว
โอ้ยเป็นขนุนมันบ่ได้หนักเพื่อจะได้กิโล
ก็จะได้โล
โตใหญ่ซำใดอันพ่อใหญ่โตซำโอ
น้อยๆมันขนุน้น้อยๆแดงๆอะนะ
แมงขนุนต้นไม้ขามไม้อันนี้หั่นบ่
แม่ตัวแดงๆนั่น
โอ้เพิ่นจะพอโลนี่ฮะ
เพื่อสิพอโลเครื่องคุที่ได้โลหรือบ่
โลโอ้
แม่น
มันบ่ได้หนักเลยมันขนุน
น้องน้ำขิงไปจักเทื่อแล้วล่ะอันไต่แมงขนุนนะ
ไปไต่มันขนุนการมันขนุน
สอง
สองเทื่อ
สองเทื่อแล้ว มื้อนี้กินข้าวกับหยังน้องล่ะกับพ่อใหญ่
กินไม่ขนุน
กินขวดมันขนุนกับข้าว
แม่
บ่ได้ไปโรงเรียนจำมื้อนี้เนาะ ขาดบ่หรือว่าใด ถ้าอ้ายมานี่ฮะ โอ้ยถ้าอ้ายมาก็บ่ไปฮอดโรงเรียน ลงก่อนก็อ้ายมาก็แวะเอาได้อยู่ดอก
โทรมาแล้วก็บ่ไปซ้ำ
อื
เฮือนว่ะ
มโดย
ช้าว่ะ
เป็นจังไดคือบ่ปากแท้ สร้างอ้ายบ่นี่ฮะคือบ่ปากบ่ติงนี่โอ้มีแต่ยิ้มอย่างเดียว เฮ็ดบ่ลึงได้มาบ่ได้มา
นอน
ประมาณ2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์แต่มันฮ้อน
โอ
แม่มัน้ฮ้อน
เดินทางไกลเมื่อยหั้นนะช่วงนี้ก็เลยบ่ได้ มาหาน้องเพิ่น
พี่น้องท่านฮู้ซ้ำ พ่อใหญ่ชื่อใดก็
ครับเฮ้ย
พ่อเฒ่าเพยอายุหลายปานใดพ่อใหญ่
แม่น 72
72เป็นไดสุขภาพคือว่าเป็นแนมมันคือสั่นๆนะเนาะ
มันนั่นนี่สุขภาพมันคนแก่แล้วก็นี่แหละ
เอา น้องน้ำขิงได้จ้ะ อายุหลายปานใด
13แล้ว
13ปี
แม่น
มีน้องหลาบ่มีอายมีน้องบ่
บ่มีแต่มันนั่นแหละ
ลูกคนเดียว
แม่น
พ่อแม่นะจ๊ะ
โอ้พ่อแม่เสียไปแล้ว
พ่อแม่ติดจาก
เสียมาแต่น้อยๆพอ
โอ้พ่อใหญ่เป็นคนเลี้ยง
แม่น
พ่อใหญ่สามอันนั้นได้จ้ะภรรยาได้จ้ะ
โอ้เสียแล้วได้ 10 ปีแล้ว
เมียก็เสียแล้ว
เป็นจั่งใดกินแล้วบ่ยานะมื้อนี้ฮะ
กินละ
น้องหลาเป็นหยังก็ คือกินยา
โรคประจำตัวมัน
โรคประจำตัว
แม่น
เป็นหยังน้อง
ล งไปเอาจักเทื่อแล้วยาเบิดแล้วบ่ตอนงวดก่อนนี่ยังอยู่ยังอยู่
ยังบ่หลายดอกสิใกล้สิลงแล้วแหละ
ยังบ่หลาย โอ้
ผู้ได้พาไปเอา
หมดแล้ว พอเฒ่าแล้วพาลง
คือ
ยาหั่น
แม่น
สิประมาณ เดือนนี้กุ้มบ่อัน พ่อใหญ่
บ่เบิดเดือนนี้ซับ
บ่เบิดเดือนนี้ซ้ำหลังสงกรานต์เนาะคันนั้นเนาะ
ยังยาอัน10 ปลายเม็ดนี่นะอย่าง
10 ปลายเม็ด หลังสงกรานต์เนาะประมาณนี้เนาะ
สิลงเลยแหละ
กินยาเพียงพ่อใหญ่ ยาดีเพียง
HIV
HIV
ยาต้านเชื้อ
ติดจากพ่อแม่บ่
แม่น
เชื้อเนาะ
แม่น
ติดเชื้อมา
ติดเชื้อมาตั้งแต่
น้องหลานนี่กินมาจากปีแล้ว
น้องเพิ่นยังน้อยพุ่นเนาะ
โอ้ตั้งแต่ น้อยๆพอแล้ว
แต่เกิดมาพอละ
แม่น
มันอยู่ในสายเลือด
อยู่ในสายเลือดเด้
มันพ่อแม่ติดอยู่ในสายเลือด
กินยาเบิดเป็นกระสอบเลย
โอ้ย
คันว่ารวมกันมา
ว่าพูดนั่นแหละ
แม่น
13ปีนี่
แม่น
เขาบอกว่ากิน13ปีกินประมาณช่วงใหญ่เติบไปแล้วเนาะ
กินตั้งแต่น้อยพุ่นเนาะพ่อใหญ่
กินตั้งแต่มันอายุประมาณ3 ปี
โอ้10 ปี
10 ปี ป้าตัวยากระสอบปุ๋ยพุ่นแล้วพี่น้องเอ้ย
แม่น
บ่ได้เว้า
กินมื้อจักเม็ดพ่อใหญ่
นี่ถ้ามันสาบบ่ได้สิ
บ่น้องล่ะ กินมื้อหนึ่งจักเม็ดยา
บ่รู้เพิ่นเปลี่ยนให้ตลอด
เป็น
บ่เพิ่นเปลี่ยนให้อยู่แต่ว่าน้องกินนั่นครั้งหนึ่งน่ะกินเทื่อจักเม็ด เทื่อ3เม็ดบ่หรือ4เม็ด
หรือ2
ตอนเช้าสาม
เช้า 3แลง 3
ตอนแลงเด้
สอง
โอ้มื้อละ
เป็น 5
ห้า กินก่อนข้าวหรือกินก่อน หรือกินหลังข้าว
บ่รู้ฮอดโมงกินเลย
โอ
โมงกิน้เลยข้าวน้ำกินบ่กินก็ยา
ฮอด 7 โมงเลยกินฮอด 7 โมงเลยกิน
7 โมงได้กินโลด ตอนแลงได้กินจักโมงพ่อใหญ่ตอนแลง
คือกัน7 โมง
คือกัน 7โมงแลง7โมงเช้า
แม่
คือว่าขาดมื้อหนึ่งนี่อาการนี่
ก็ได้อยู่นั่น ลำละนาทีกายนาที2 นาที3 นาทีน่ะได้อ้ยู่
โอ
เออ
คันว่าขาดปุ๊บแบบบ่ได้กินมื้อหนึ่งนี่เป็นจั่งใดน้องน้ำขิงเมื่อยบ่หรือว่าจั่งใด
เออ
มันเมื่อย
เมื่อยเซาแล้วบ่เจ็บหัวนะ
เศร้าเลย
เป็นไข้เป็นหยังอะมาเมื่อก่อนคือว่าเป็นไข้หักขี่รถตากแดด บ่ได้ไปฮอดโรงเรียนคือว่าเป็นอาทิตย์ก่อนนี่
อืม
มื้อนี้บ่ได้ไปมื้อนี้ มื้อวานนี้ไปบ่
บ่ได้ไป
อ้าววานนี้ก็บ่ได้ไปอีก
วานนี่ก็ไปลงประกันมันขนุนแล้วก็มาแล้วก็นอนบัดไปดึกเลยพากันไปดึก
โอ้
เออพ่อใหญ่ป้าไปเอายกเอายานี่ป้าเอาอยู่ที่ไส
ทุกแขวง
เข้าไปสู่นครไปสอนพุ่น
แม่
อ๋อพาหลานสาวเดินทางอยู่แล้ว
โอ้หมอแขวงเลย
คือรถรางพาหนะมีจะเห็นแต่รถไถ
ไปน้ำรถนั่นแหละไปน้ำรถโดยสารนั่นแหละไปแล้วก็ไปซิโนลงซิโนแล้วก็ขี่รถต่
ต่ออีก
อไปเรื่อยๆแล้วจนฮอดหมอไปแล้ว
อันนี้เป็นยาโครงการเนาะ
แม่น
มีเอาไปยังไปยื่นเอาตอนเอาไป
มามันมี
หนังสือหยังเอานะ
บัตร เพิ่นยื่นเอา
บัตรคนป่วย
แม่น
ยื่นอยู่โรงหมอแขวง
นี่น้องหมอแขวง
กินไปเรื่อยๆเนาะพ่อใหญ่จักมื้อใดเนาะ
กินไปเรื่อยๆ
เป็นจังได๋น้องขิงน้องน้ำขิงคือแบบ
ตลอดไปเลย
มือๆแบบ
เป็นเมื่อยๆน้องหล่ะ
ซึมๆคือเมื่อยๆแท้เป็นจังได
กลับจากโมงน้องหล่ะคืนนี่ถ้าไปหาการแม่ขนุนเบิ่งคือเมื่อย
บ่สบายบ่ล่ะ
เรื่องดอกคืนนี่8 โมง
บ่ได้เลิกปานใด
8 โมงก็มาเมื่อนั้นโอ้ 11 โมงเลยฮะ
คือบ่ปากบ่เว้าแท้มื้อนี้ฮะเป็นจังได
เว้าความในใจอยู่พังมึงดูไปได
11 โมงสมา
บ่ให้ขนมได้นี่
เอาขนมไปชาขนมอบเอ้ย
บ่ได้บ่ให้ขนมได้คันบ่ปาก เฮ็ดบ่ลึงบ่เฮ็ดบ่ลึงบ่หยังอีก
<laughs> เอาขนมมาต้อน
แต่ว่าจะพาไปเที่ยวอยู่
น้องขิง
บ่ปากนำซ้ำบัดนี้ฮะแล้วบัดนี้บ่ได้ไปซ้ำ ว่าจะพาไปเที่ยวอยู่อยากไปอยู่บ่ไปเที่ยว
อยากไป
อยากไป
อ่า
คือบ่ปากนำแท้ซะคือบ่ลึงกันแท้เฮาซะ ฮะ คือว่าไปนำกันอยู่เฮ็ดบ่ลึงแท้
เออก็มันก็พากันไปเด้
คุยน้ำนี่ทั้งอ้าย FC เพิ่นอยากเห็น พอได้โอลมน้องน้ำขิง ก็อยากถามข่าวถามข่าว
แม่น
เห็นบ่ก็อยากคุยอยากเห็นน้องหลาคุยกับทาง อ้ายที่เป็นผู้สื่อในการสนทนาถามไถ่เรื่องราวสารทุกข์สุขดิบ ชีวิตการเป็นอยู่
ว่าน้องน้ำขิงอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่หรือว่าจังใดมาถามบัด คือเห็นนั่นแหละ นั่งบ่ปากบ่จา
เหงื่อฟดอยู่ได้ใน
อืม
เพื่อ
หนา
ผูกออกเต็มหน้า
บัดพอใหญ่คือบ่ได้มีเหือ
อืมมันมี
บัดหลานสาวเหือออก
เขาเนี่ยนี่
ฮะ
สุขภาพมันเนี่ยนี่
บ่
ขนาดว่ากินเถอะกินยามันก็ สุขภาพหันแห้งแล้วมีเหือ
เออ คันเพิ่นขาดยาสักช่วงหนึ่งนี่บ่เป็นจั่งใด
แล้วไปก็เวียกเว้นเหือบ่เว้าแล้วก็ไป เพื่อนใครแน่
โอ้ คันขาดยาแบบบ่ได้กินผักเช้านี่
อืม
เหือเมื่อยแล้วบ่
มันอาการมันก็อยากวินหัวมันแล้วนะ
วินหัวเมื่อยไปหันไปนี่บ่ได้
แม่น
โอ้
คันหิวๆนอนแล้วดก11 2โมงมานอนก็อยาก สลึงสลิงอยากวินหัวมันน่ะ
อืม เป็นจังไดมื้อนี้คือสิแบบ เบิ่งทรงเมื่อยๆแท้น้องน้ำขิงเจ้านะ
บ่เคยเห็นจักเทื่อ กินแล้วบ่น้องหลายาเมื่อเช้านี่ ได้กินอยู่บ่
กินละ
อย่าลืมเด้อ
ได้หยังกินอันกับข้าวตอนเที่ยงนี่ มีแล้วบ่ มีแล้วบ่ในกินกับข้าวตอนเที่ยงนี่
บ่รู้
บ่มี
<laughs> บ่มีแล้วบ่มี
โอ้
บ่มีน้องน้ำขิง
มีแมงขนูนหั่นบ่
ยังแต่มีขนมแน่น่ะหมอ
โอ้ยเนาะ
กินไหมขนม
แล้วแล้วบ่น้องน้ำขิงห้องน้ำแล้วแหละ แล้วแล้วยังห้องน้ำนะ
แล้วล่ะ
แล้ว
แล้วเขาใช้แล้วบ่น้องหลาเขาไปอาบไปหยังแล้วบ่ ไปบริการแล้วไปฉลองให้เพิ่นแล้ว
โอ้ยิ้มอย่างเดียว
<laughs> ไปฉลองก็คือเขาไปชมไส้ให้เพิ่นนั่นแหละ
เออเอาไปแห้ง
ให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเห็นเนาะ
แล้วจักมือแล้วแล้วฮะจักมือแล้ว
ประมาณ
ได้บ่จักอาทิตย์หนึ่ง
ตอนนี้แหละ
โอ้
อาทิตย์หนึ่งแหละ
บ่ปากบ่ติงบ่เว้า เก่งมื้อนี้น้องน้ำขิงบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเฮ็ดแบบมือๆใจลอยๆ พู้
เมื่อก่อนนี่เว้าหลายกว่านี้บ่
เมื่อก่อนก็สิเว้าหลายกว่านี้อยู่
อ๋อ
บ่ลึงในบัดนี้ได้ เนาะ
คนบ่ลืมกันบ่
บ่ลึงน้องน้ำขิงนี่โอ้ยโพดแหลพี่น้องเอ้ย เอาอีบ่ขนมเนี่ย เอาบ่ขนม
เออ
อ้ายซื้อมานี่
ตอบก็หลังๆตอบเลย
บ่เอานั่นตัวหวานย่านว่าน้อง กินหลายเป็นไข้เป็นหยังก็เลยเอาตัวบ่หวานปานใด มาให้ เอาบ่ สิเอาให้ ให้ในปากนำได้
เอ็ดอมยิ้มอีก เมื่อยมาจากเนาะ คันลงไปอยู่หลุมนี่เหือบอกบ่พ่อใหญ่
คือการ
เออ
น้ำอ่อนแบบนี้
เอาว่าล่ะขนมอ่ะอ้ายสิเอาให้เลยเอา มาเอาขนม เอาดิ บ่เอาบ่
หาพาผักไว้น้องหลาไว้ เอาขนม
บ่เอาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบ่ลึงบัดนี้จังไดเด้เนาะ อ้ายมาหา
เป็นสีเมื่อยๆเบิ่ง
เป็นสีเมื่อยๆเพลียๆ
เป็นหวัดบ่ได้เป็นไข้บ่ ฮะ น้องหล่ะ บ่เป็นไข้บ่
บ่รู้
โอ้โห
เห็นว่ามันฮ้อนหัวฮ้อนปวดหัวตัวฮ้อน
บ่ฮู้ฮอดอันว่าเป็นหั้นเป็นนี่
เป็นหวัดเป็นไข้
มีแต่ว่าบ่ฮู้อย่างเดียวน้องน้ำขิงมา เป็นจังไดวะพี่น้องเอ้ย แต่เมื่อก่อนคือว่าเว้าเป็นเก่งอยู่นะน้องน้ำขิงเนี่ย
บ่สบายแน่ๆเลยคิดว่า
แม่นๆ
ก็ชวนไปว่าจะไป <laughs> ก็ชวนไปเที่ยวไปว่า
ชวนไปเที่ยวแล้วไป
อืม
เมื่อก่อนนั้นพ่อใหญ่ก็ได้ไปนำบ่
ไปเที่ยวอยากไป
ไปไปน้ำเพิ่น
เออ เอ้ยเนาะ เป็นสีเมื่อยๆเพลียๆตอบบ่ถูกว่าเป็นอาการหยังพี่น้องเอ้ย
แม่น บ่ปาก บ่เว้าเก่งมื้อนี้ ได้บ่ เสียความมื้อนี้น้องน้ำขิง มื้อๆแล้วพี่น้องเอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดเป็นหยังเด้มื้อนี้
อาการแปลกๆเนาะ
แม่นๆ
พ่อใหญ่บ่ได้ติดเด้เนาะเชื้อนี่
บ่
มีแต่ลูก กับหลาน
มีแต่ลูกตลาดซื่อๆแหละ แม่บ่มีแล้ว
อยู่เทิงเฮือนนี่สองคนได้สิบ่พ่อใหญ่
ก็ที่บ้านนั่นก็หมอ นอนอยู่นั่นก็เอาไปผูกไปปัวเขาเอาไปปัวแล้ว
เอาไปเลย
แม่เลย
ติดยังเกาะลูกชายฮะ
ติดยาแล้ว
ติดยืดติดยา
แม่
เอ้ยบ้านทั้งบ้านทั้งเฮือนน้องคิงพี่น้อง เป็นหลอนๆ
แม่น เป็นร้อน
เสพเกิน
เกินหลายเป็นร้อน
ขีดจำกัดเนาะ
มันน่ะฝนตกแห้ง
จักหน่อยให้เจ้าพักผ่อนบัดนี้
เนาะพี่น้องเอ้ยทางน้องน้ำขิงบ่ฮู้ว่าเพิ่นเพลียๆเมื่อยๆบ่ค่อยเว้าค่อยปาก
เป็นเพลีย
ตามที่อันทางบ่าวกำไพเบิ่งนี่
อาการผิดปกติ
อาการ
ฮะ บ่
ผิดปกติที่มาจากเมื่อก่อนมาเมื่อก่อนเพิ่นน่ะยิ้มแย้มแจ่มใสเว้าดีหัว หั่นน่ะมามื้อนี้บัด
ถามก็สิตอบโลดแม่นบ่
แม่นๆ แบบมือๆแบบบ่ปากบ่หยังแบบ ปีดๆปีดๆอยากคือเป็นไข้เป็นหนาวนี่บ่ฮู้คือกันอากาศเปลี่ยนอากาศร้อนนี่บ่หรือว่าจังไดพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้
ถามน้องน้องก็ว่าบ่ฮู้
น้องก็ว่าบ่ฮู้เป็นหยัง ได้ยินแต่ทางอันป้าเพิ่นเสียงแว่วๆเข้ามาว่า จมเมื่อย2มื้อแล้ว
โอ
ว่าซั่น้
โดย
พี่น้องเอ้ยเนาะ มาในมื้อนี้ทางบ่าวกำไพมามื้อนี้ก็เป็น
สะพานบุญให้
ตัวแทน เป็นสะพานบุญให้ทาง อ้ายฮักหั่นแหละอยู่ ฝั่งไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ จาก จังหวัดพิษณุโลก จำได้บ่น้องน้ำขิง ฮะ
ไม่ตายมันเลย
จำได้บ่แม่ตายครับพ่อเอสหาจำได้บ่
จำได้
จำได้คิดฮอดเพิ่นอยู่บ่ ฮะ
คิดฮอด
คิดฮอดแล้วเว้าเข้าตะกล้องได้ไว้
เออ
อันลูกคิดฮอดเจ้าเด้อว่าซั่นเป็นจังได๋อยู่พุ่นสบายดีมีแฮงอยู่บ่เอาเว้าให้เพิ่นได้ยินมึงอยู่ ไปไว้
ถามข่าวข้าวบ่น้องหล่ะ
เพิ่นแม่
ถามข่าวเพิ่นคันเจ้าคิดฮอดเอา
บ่เพิ่นแม่สบายดีบ่แม่เอ้ย
ถามโลดสบายดีบ่
ก็เว้าได้บ่ เออว่าพี่ก็บ่เป็น
อายบ่ บ่ฮู้สิ
โอ
สบายดีบ่
เว้า
้
แม่เอ้ยว่าเดี๋ยวนั้นก็
คิดฮอดอยู่บ่ฮู้สิเว้าบ่
คิดฮอดอยู่หาเว้า บ่เว้าพี่น้องเอ้ย ทาง
เอาขนมให้เพิ่นด้วยเป็นทีมมึงดูอย่าเราเพิ่นเว้า หาแนวงับปาก
อ่ะอาจจะให้ขนม
เอา
เอาวะ
เอามือหับ
หับไว้หน่อย
เอา
หับไปกิน
โอ
โดย้
ยหากันสิได้ยินขอบใจ
หักเสียงเบาผิดปกติ
แม่นแม่นเมื่อยบ่ล่ะเมื่อยบ่หรือว่าใดๆฮะ
เมื่อยบ่ จะเมื่อยบ่
อาการเจ้าน่ะแบบจังไดปวดหัวเจ็บท้องเป็นวินหรือว่าแบบเมื่อยๆเพลียๆบ่มึนหน้ามึนตาหรือว่าออกร้อนออกรนแนวใด
มืดหน้ามึนตา บอกบ่ถูกเลย
บ่จักบ่ถึกเลย
โอ
ป้าบอกว่าเมื่อยจม้เจ็บหัว
ผมเจ็บหัว ปีดๆอีกแล้วหั่นใด
เป็นหวัดพี่น้อง
อยากจะเป็นไข้จากหน้าแดงคือว่าหน้าแดงทั้งเหือหยังก็แตกย่อยขมับผูคันลมอู้ๆกะ หั่นน่ะ
แม่น โอ้คันอาบน้ำแล้วมีแฮงป้าวะ
มันฮ้อนบ่หรือว่าจั่งใดเนาะ
เอ้า โดย
นั่นแหละเนาะ
จะได้พักจากเราสัมภาษณ์แล้วก็จะลงอาบน้ำซะ
ทางเฮาก็สิ คือว่ามาในมื้อนี้ก็
อาบแล้ว
ทางอันว่าอ้ายฮัก ของบ่าวคำไผเนี่ยเนาะที่เป็นตัวแทนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่าวคำไผก็เป็นตัวแทนให้ทางอ้ายฮักเพิ่นจากจังหวัดพิษณุโลก
โดย
ก็อ้ายเพิ่นก็เคยส่งเงิน
ช่วยเหลือน้องล่ะ
แม่น
มาช่วยเหลือ ทางน้องอันน้ำคิงแล้วก็ทางพ่อตู้เพยเพิ่น ทุกๆเดือนพี่น้องเอ้ยเดือนละ 2,000 3,000 ก็แล้วแต่ทางอ้ายเพิ่นตัวนี้ก็ดีเนาะเพิ่นสิ ทางที่เพิ่นอันนั้นก็เพิ่นอยาก อุปการะทางน้องน้ำคิงนี่เป็นบุตรบุญธรรมเพิ่นว่านะคันว่าสะดวกทางพ่อใหญ่นี่ก็ เพิ่นนั่นว่าอยากได้ทางน้องน้ำคิงนี่ไปญี่ปุ่นนำ
ไปดูแลอยู่พุ่น
ไปดูแลญี่ปุ่น
เพื่อความใกล้ชิด
แม่น
ในการดูแลรักษา
แม่นเพราะว่าญี่ปุ่นมันสิ พวกการแพทย์พยาบาลนี่ก็
ค่อนข้าง
ทันสมัยกว่าการดูแลเอาใจใส่ก็สิดีกว่าทางนี้
กว่า แม่น
หั่นนะ
จะได้ เว้าการทำการเรียนก็สิ
แม่น
แม่นการทำการเรียนก็สิบ่ขาดเรื่อยสิเป็น
มี แม่น
หั่นนะ
แม่นบ่เป็นหนังสือแล้วเป็นก็ไปซั่นแหละ
เพิ่นก็อยากได้น้องน้ำคิงนี่ไปเป็นบุตรบุญธรรมเพิ่นว่าหากแต่ว่า พอทางพ่อเฒ่านี่
สิว่าจั่งใด
สิว่าจั่งใดหั่นนะ
เพราะว่า
ว่าง่ายๆก็เพิ่นเห็นน้องน้ำคิงนี่ ว่าอยู่นำพ่อใหญ่ พ่อใหญ่บัดก็อายุหลายแล้วหั่นนะทางน้องน้ำคิงบัดมีโรคมีหรือว่ามีโรคประจำตัวตั้งแต่กำเนิดทางอ้ายเพิ่นก็ คิดดูโตน สงสารหั้นแหละ
อันนี้
และสิเฮ็ดได้บัดนี้พ่อใหญ่อยู่บัดนี้ สิช่วย
พ่อใหญ่ก็
เวลาคิดฮอดได้จ้ะพ่อใหญ่คิดฮอดเด้
พ่อใหญ่คิดฮอดก็
เอาไปยามบ่
พามายามก็ได้หั่นนะแต่ตัวนี้ก็ ทางพ่อใหญ่ก็เคยอันทาง
พ่อใหญ่เคยไปแล้ว
อันบ่าวไผก็ได้ถามกับทางพ่อใหญ่เทื่อนึงแล้วว่าให้รอใหญ่ก่อน รอใหญ่กว่านี้ก่อนว่าซั่นนะ
โอ้
แม่น
นั่น เพิ่น ว่าอะไรก็เพิ่นดูโตนทั้งน้องน้ำคิง หั่นแหละเนาะน้องน้ำคิงก็สิจำได้อยู่ที่ล่ะ
จำได้บ่น้องล่ะ
จำได้
นี่จำได้อยู่
แม่ก็ตายก็พอเอ็ดเจ้าหะ เราส่งให้อ้ายนี่ มาเป็นตัวแทน
พ่อใหญ่คิดฮอดก็ฝากเงินให้พ่อใหญ่นี่ไปยาม
แมน
ไปลิ้นไปยามหรือน้องน้ำคิงว่างก็ให้มาน้ำคิงมายามพ่อใหญ่
คือมาในมื้อนี้
ถ้าหากว่า
เพิ่นก็ หาเงินมาให้
นี่ปัจจัยให้ได้
นี่
พอได้ซื้อ
3,000 บาท
เครื่องซื้อของ
ซื้อเครื่องซื้อของซื้อปื้มซื้อซอซื้อ แนวจำเป็นนั่นแหละ
ในการ ใส่ครัวเรือนอยู่ในกิน
แม่นในครอบในครัวแหละ นะ 3,000 บาทเนาะน้องน้ำขิงทาง บ่าวกำไพนี่ก็เป็นตัวแทนก็สิได้มอบให้ทางเงิน พ่อใหญ่เพิ่น เนาะเพื่อเก็บไว้
โดย
ใช้ในแบบ ยามจำเป็นนั่นแหละ บ่ว่าสิ
โดย
ว่ายังขาดเรือก็ซื้อใช้นั่นแหละ
น้ำดื่มน้ำกินอีหยังแหละ
แม่นๆอันนี้
น้ำพริกแป้งนัว
เงินจำนวนดังกล่าวนี่ก็คือว่าได้ มาจาก พีเอสแล้วก็ พี่กระต่ายจากพิษณุโลกพ่อใหญ่คือที่จำเพิ่นได้อยู่เนาะ
จำได้จำได้
โดยทางอาจารย์กะทางเงิน บ่าวกำไพนี่ก็ในสถานะเป็นน้องฮักหรือว่าเป็นตัวแทนทางอ้ายเพิ่นก็สิได้มอบให้ทางพ่อใหญ่ เอาไว้ใช้จ่ายในคราวจำเป็นหรือว่าจังใดก็สุดแล้วแต่เพิ่นตัวนี้เนาะทางเฮาก็สิให้ทางพ่อใหญ่เพิ่นเลย
โดย
ให้พ่อใหญ่บ่น้องน้ำขิงหรือว่าเจ้าสิเอา ฮะ
ในใดน้องขิง
เอาใช่ไหมหับใช่ไหม
ให้น้องน้ำขิงเนาะให้น้องน้ำขิงบอกอันคิดฮอดทางอัน ทางพ่อแม่อยู่หาน้องน้ำขิงอะ
พ่อแม่
ยอมือหับยอมือ
หับน้องหลาหับยกมือหับ หับปัจจัยโดย
ขอบใจเด้อพ่อเอ้ยแม่เอ้ย
ว่าขอบใจได้ไหมบัดนี้หาขอบใจน้ำพ่อเพิ่นอยู่
ขอบใจขอบใจ
ไว้ว่าเป็นบ่ล่ะ
จาน
ขอบใจเด้อฉันยอมือ
ขอบใจเด้อพ่อกับแม่ที่ ช่วยเหลือลูก
นี่ก็ได้นะ
ลูกคิดฮอด พ่อแม่อยู่เด้อเว้าอยู่ล่ะว่าเป็นบ่ ไว้หนมมือเว้าอยู่เนาะ
เอายกมือเอาสิจับไว้ ยกมือขึ้น สบายดีเด้อพ่อแม่เอ้ย สบายดีจ้ะ มาได้ไหม สบายดีเด้อจ้ะบอกเพิ่น
เว้าบ่ได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฉันเฮาก็สิให้ทางพ่อใหญ่เพิ่นเป็นคนขมุกขอบใจอวยพรให้ทางงานว่า
พ่อใหญ่เป็นคนขอมกขอบใจ ทาง
อ้ายๆเอื้อยๆเพิ่นเนาะ
เอาพ่อใหญ่โดย
นะ สบายดีเด้อแห้งสิเงินนั้นมาฮอดแล้วเห็นแล้ว
โดย
ใช้เงินนั่นจับให้เพิ่นเบิ่งดูพ่อใหญ่
เด้เด้
โอ้จักพันพ่อใหญ่จักพัน
เห็นแล้วเงินน่ะ 3,000
3,000เงินมาฮอด
เนี่ย
บ้านฮอดเฮือนไปที่เรียบร้อยแล้ว
ฮอดบ้านฮอดเรือนแล้ว สบายดีเด้อให้ลูกอยู่ดีมีแห้งเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อ ให้สุขภาพแข็งแรงให้มันยืนมันยืนเด้อ
สาธ
โดยสาธุเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางน้องน้ำขิงเพิ่นบ่เว้าบ่ปากพ่อใหญ่เพิ่นก็เว้าบ่เป็นแน่เนาะทางเฮาก็
ุ โดย
ในสถานะตัวแทนนี่ก็อยากขอขอบอกขอบใจนำทาง อ้ายทางเอื้อยเพิ่นเนาะที่ไว้วางใจแล้วก็ ให้น้องชายคนนี้เป็นสะพานบุญในครั้งนี้ก็ขออวยชัยให้พรให้ทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่นจงมีแต่สุขภาพเข้มแข็งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้ราบรื่นในหน้าที่การงานการเงินพี่น้องเอ๋ยไปทาง ใต้ก็ให้มีผู้ช่วยเหลือไปทางเหนือก็ให้มีผู้ซอยสร้างสองภาคข้าง ของอ้ายของเอื้อยก็ให้มีแต่คนหักคนแพง อ้ายเอื้อยเพิ่นให้มาซ้ำนี่พี่น้องเอ๋ย
กลับคืน
ก็ให้ไหลกลับคืนไปหาทางเอื้อยทางอ้ายเพิ่น ร้อยเท่า พันเท่าเนาะพี่น้องเอ๋ย
เอา
สำหรับ เป็นสะพานบุญในครั้งนี้ก็
คลิปนี้
ถือว่าได้
สำเร็จแล้วภารกิจ
สำเร็จเสร็จสิ้น
ภารกิจแล้วได้พี่น้อง
ภารกิจเป็นที่เรียบร้อยเนาะ น้องพ่อใหญ่ถือว่ามาฮอดเฮือน
แม่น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 
ฮอดซานเรียบร้อย
เออมาฮอดมาฮอด
แต่น้องน้ำขิงนี่บ่ปากเลยนี่ฮะ คือบ่
เออ
คิดฮอดกันแท้เดี๋ยวนี้ฮะ
อืม
มาน้องน้ำขิง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็บ่อยากกันรบกวนทางน้องเพิ่นแน่
เวลาโดนเติบได้ให้น้องเพิ่นพักผ่อนซะคงเมื่อย
รู้สึกว่าเพิ่นเป็นจังไดเพียๆแหละเฮาก็สิ
ถามว่ามันสิไปบ่ถามว่ามันเองโอ้
อยากให้น้องเพิ่นทั้งพักผ่อนคันว่าอัน
เอาถามอีกบัดหนึ่ง
พ่อ เจ้าเนาะ พ่อบุญธรรมเจ้าแหละ กับแม่ก็ตายอยู่พิษณุโลกนี่ อยากได้เจ้าไป อยู่น้ำนี่ไปว่าง่ายก็ไปรักษาโรคประจำตัวแน่อยากให้เจ้าได้เข้าไปห้ามไปเฮียนน่ะนะเจ้าสิไปอยู่บ่ล่ะหรือว่าใดๆ
อยู่ไปเช้าไปหำไปเฮียน
บัดคิดฮอดพ่อใหญ่ก็มาน่ะไปบ่
ไป ไป
โอ้ เว้าอีดีบ่นี่ฮะ
ฮอดพ่อใหญ่ก็มา
เว้าอีหลี
เว้าอีดี
ให้เพิ่นพามายามพ่อใหญ่หรือพ่อใหญ่ไปลิ้นไปเที่ยวอยู่พุ่นเอา
แม่นแม่นทางพ่อใหญ่เด้อะสิว่าจังได๋พ่อใหญ่
มันก็บ่จักนำเขาแล้วนี่
บ่
หมอเจ้าเป็นผู้เลี้ยงผู้เกลือจน
พ่อใหญ่เป็นผู้เลี้ยงผู้เกลือเป็นว่าง่ายก็
ผู้เลี้ยงแต่น้อยตีนเฒ่าฟ้าหอยจนใหญ่
แม่นแม่นหั่นนะ
หมดไป
พ่อใหญ่นี่สิให้ไปอยู่บ่หรือว่าจังใด
ผู้ปกครองเพิ่นเด้
ก็สิไปเช้าสิไปก็พอได้เฮือนให้พออยู่ก็ใครอยู่
โอ
โอ้
อยู่ไปผู้เดียวง่วงแงพอได้เฮือนอยู่ใครแน่
เออๆ
นี่ก็ชดชมเลยเฮ็ดเฮือนก็สิบ่เป็นนะบัดเฒ่าแล้ว
โดย
โดย
เฮ็ดบ่ได้แล้วบัด
อยากได้บ่อนอยู่
แม่น
เออ
ได้บ่อนอยู่บ่อนเช่าใครแน่ห้องน้ำยังว่าได้แล้ว
คันเฮ็ดบ่อนอยู่นี่เฮ็ดแบบใด โดย
อยากได้บ่อนอยู่บ่อนเช่าคันว่าสิให้หลานไปก็เพราะว่าตอนนี้ก็อายุหลายแล้วหากแต่ว่า
แม่น
คันว่าพ่อใหญ่คิดฮอดนี่ก็ ไปเยี่ยมเอาหรือว่า
ให้น้องมา
ถ้าให้น้องเพิ่นมา นี่นะ
อืมอันนั้นก็ได้
โอ
เออจะได้เฮือนคันเฮ็ดเฮือนนี่สิเฮ็ดเป็นชั้นเดียวเอาบ่เพื่อ
้แนวนั้นก็ได้
เฮือนดินเฮือนไปสั่งเอาไว้ได้แล้วพอได้เช่า
สะดวกต่อคนแก่เนาะ คันสองชั้นมันสิขึ้นสิลงยาก
แม่น
เฮาว่า เออ
แล้วเทื่อผัดลูกหลานมาผัดพอได้บ่อนอยู่บ่อนเช่าก็ยังใครแน่
โดย
แขกมาพอได้รับต้อน
แม่น
แต่ว่าน้องน้ำขิงนี่ ไปบ่
ไป
ไป
เว้าอีดีบ่หรือเว้าลิ้นฮะ
เว้าอีหลี
เว้าอีดี
อืม
โอ้ข้าซั่นได้อ้ายอันนี้ สิบอกทางพ่อบุญธรรมเจ้าว่าน้องน้ำแม่นเฮาสิ
อบรมกัน ให้เพิ่นมาเที่ยวมาหา
แม่นเฮาสิให้เพิ่น
เพื่อ
มาหามา
ได้คุยให้รู้เรื่องกัน
แม่นเพื่อสร้างความสัมพันธ์ระหว่างทางอันพ่อเฒ่า
พ่อ
เพ้ยแล้วก็ทางอัน พี่น้องทางป้าทางหยังของน้องน้ำขิงหั้นแหละหั้นนะ ทางเพิ่นก็
ตามใจหลานและหลานอยากไปก็บ่จักแนวเว้าแล้วป้าก็คิดฮอดอยู่หั้นแหละ
ป้าก็คิดฮอดว่าอยู่ทางลม <laughs> แต่ก็เว้าเพื่ออนาคตของหลานสาว
เพิ่น แม่ น เพิ่นก็
เนาะ
แม่
บ่แม่นว่าจะเอาไปเฮ็ดเอาไปอันในอื่นดอกเพิ่นอยากเอาไป
มีผู้
ติดตามดูแลรักษา บ่ง่ายซ้ำลูกเพิ่น หั่นน่ะ
แม่ลูกบุญธรรม
แม่นเพิ่นเห็นน้องเพิ่น
ห่วงอนาคตน้องหล่ามันบ่แน่บ่นอนอาจน้องหล่าอาจจะมีแบบโรคประจำตัวอยู่แต่ว่าอนาคตมันบ่แน่ที่จะได้ดีในการศึกษาบ่เนาะ
แม่น แม่นหั่นน่ะ ตัวนี้น่ะก็
โดย ต่อเพิ่นก็ มักฮักน้องหล่าเพิ่นนี่แหละ
แม่น
ไปแล้วถ้าเพิ่นปิดเทอมเพิ่นแล้วแต่ว่าพังไปแต่ว่านั่น
ลูก
โดย
แหละ
เนาะ
เป็นจั่งใดก็เดี๋ยวเราสิ
ติดต่อมา
โทรลมทางนำอ้ายเพิ่นเอื้อยเพิ่นอีกเทื่อหนึ่ง เรื่องการที่ว่า ถามไปในครั้งนี้อะนะเนาะ
แม่
แม่พี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้เราก็บ่อยากรบกวนทางอันน้องน้ำขิงเพิ่นรู้สึกว่าเพิ่นสิเมื่อยแหละกับอันอยากให้ทางอันน้องน้ำขิงเพิ่นแล้วก็พ่อใหญ่เพิ่นพักผ่อนแน่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้เราก็สิโจ้ไว้พอประมาณนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นี่เพิ่นได้ห้องน้ำก็ได้น้ำอันแม่ฮักเพิ่นอยู่สหรัฐ
เอาละ โอ
โดยเนาะ
้
ทางเราก็อยากขอ
โดย
ห้องน้ำนะ
ขอบอกขอบใจนำพ่อเฒ่าเพยที่สละเวลา
เอา ลาคลิปชำนี้ก่อนนะคำไพ
แม่น
ให้เพิ่นพักผ่อน
ให้เราได้ถ่ายทำคลิปนั่นแหละแล้วก็อยากขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้องนำ
โดย
FC หลายๆท่านหลายๆภาคส่วนเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตั้งแต่ต้นตลอดมาจนถึงปัจจุบันนี้พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็สิพอประมาณนี้ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้สิขอลาสำนี้ขอกล่าวว่าสบายดีเด้อ
โดย ให้กำลังใจ นะ สบายด
สบายดีสบายีดี
น้องน้ำขิง
สบายดีน้องขิงสบายดี
สบายด
ี